สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert Online นะคะ กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ 3 มกราคม 2567 ค่ะ <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมเข้ามาด้วย ซึ่งก็ไม่เงียบเหงานะคะ แต่ว่ามีอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมๆกันเลย ไปเลย ฟิว เอาละค่ะในแพทอัปเดตวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องของอาชีพนิดหน่อยนะคะ ก็มี Warrior นะคะ สืบทอดพลัง มีการเพิ่มปุ่มควบคุมสำหรับการหมุนตัวโต้กลับของทักษะแข็งแกร่งตั้งท่าโต้กลับนะคะ ก็คือจะต้องกด spacebar หรือกด Shift S นะคะ จะสามารถโต้กลับต่อเนื่องได้ แล้วก็มูซานะคะ อาวุธหลักหรือสืบทอดพลังนะคะ เป็น skill ดาบจิตสังหารแข็งแกร่งดาบจิตสังหารนะคะ แก้ไขปัญหาที่ไม่มีข้อความเมื่อใช้ในสถานะดาบสี่พยัคฆ์ super armor ในคำอธิบายนะคะ ลบข้อความเพิ่มขอบเขตการโจมตีที่ไม่มีการปรับใช้จริงในคำอธิบายทักษะดาบจิตสังหาร ต่อไปเป็นเมฮวานะคะ เมฮวา skill แดงดาบจิตสังหารนะคะ ปรับเพิ่มระยะเวลาโจมตีต่อเนื่องและปรับเปลี่ยนวิธีโจมตีสูงสุดของทักษะนี้นะคะ เป็นสูงสุดจำนวน 13 ครั้งค่ะ แล้วก็วิชปลุกพลังนะคะ แก้ไขปัญหาที่มีการโจมตีของสัตว์อัญเชิญถูกปรับใช้ก่อนใน skill สายฟ้าล้างบาปกับภัยเงียบนะคะ ต่อไปเป็นรันปลุกพลังนะคะ skill ทะลวงหัวใจแก้ไขคำอธิบายนะคะ แล้วก็ Guardian skill อาณาเขตเลือดสีดำแข็งแกร่งอาณาเขตเลือดสีดำนะคะ ปรับเปลี่ยนให้สามารถเชื่อมต่อทักษะกระแสเลือดสีดำปะทุเมื่อกด Q ค้างไว้ได้ เป็นอาวุธหลักและสืบทอดเนาะ แล้วก็ skill แข็งแกร่งผ่าแยกภูเขาหิมะนะคะ แก้ไขจำนวนปัญหาที่คำอธิบายจำนวนโจมตีแสดงเป็น 7 ครั้งแทนที่มันจะเป็น 9 ครั้งนะคะ วูซาปลุกพลัง แก้ไขปัญหาที่ผลโจมตีด้านล่างที่ปรับใช้ใน skill ชำระล้างวิญญาณไม่ปรากฏในคำอธิบาย แล้วก็ skill เบนเสียงเรียกแห่งบุปผา แก้ไขความเร็วในการเชื่อมต่อทักษะจงร่วงหล่นผลิดอกออกบานให้เท่ากับทักษะเสียงเรียกแห่งบุปผา เมื่อใช้ทักษะเบนเสียงเรียกแห่งบุปผานะคะ ต่อไปเป็นสกอร่าจะเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ โดยทาง Pearl Abyss ได้เขียนกำกับไว้ด้วยว่าหลังจากที่มีการอัปเดตสกอร่าก็มีนักผจญภัยส่งความคิดเห็นกันมากมายเข้ามา ก่อนอื่นเลยเราได้ทำการปรับ เริ่มต้นปรับเรื่องขอบเขตทักษะที่มีความคิดเห็นเข้ามาเยอะที่สุด โดยได้เพิ่มขอบเขตการโจมตีของหนึ่งในทักษะหลักอย่างกระแสสายฟ้าทองคำขึ้นเล็กน้อย และปรับปรุงให้ใช้ขอบเขตการโจมตีของทักษะที่พลังที่ไม่อาจจับด้วยและพลังสั่นสะท้านที่กว้างขึ้นทางด้านหน้า และยังมีกำหนดการที่จะเพิ่มทักษะราบัมนะคะของสกอล่าผ่านทางสถาบันวิจัยในวันที่ 5 มกราคมนี้อีกด้วย ทำไมสกอล่าได้เพิ่มระยะโจมตีแล้วเมกุเอาเวค่ะดิฉันละคะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ก็สกอล่านะคะหลักๆของวันนี้นะคะใน patch ก็คือมีการปรับระยะ skill บางส่วนนะคะให้กว้างขึ้นหรือว่าไกลขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ปรับปรุงให้มันแบบใช้ skill ได้ลื่นไหลยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นท่ากระแสสร้างแรงผลักอะไรประมาณนี้ ซึ่งของแม่บ้านเองยังไม่ได้ทำไกด์เลยนะคะช่วงนี้ก็คือ <laughs> แอบอู้นิดหน่อยแต่ว่าเนื่องจากแบบอย่างเงี้ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม่บ้านก็เลยอาจจะแบบช้าหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆไปงมมาทำเท่าที่แม่บ้านจะทำได้นะจ๊ะทุกคน ก็นั่นแหละฮะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของเนื้อหานะคะเพิ่มค่ากำลังทั่วไปจาก30เป็น50นะคะก็คือค่ากำลังพื้นฐานของแต่ละตระกูลเนี่ยจะอยู่ที่30ตอนนี้ปรับเป็น50แล้วนะคะฮูเร่ ก็คือปรับเพิ่มขึ้นเนาะดังนั้นเมื่อเราสร้างตัวละครหรือตระกูลปุ๊บเราก็จะมีค่าพื้นฐานเป็น50แล้วนะคะก็จะโดนเพิ่มไปนะจ๊ะ แล้วก็ค่ากำลังปรับลดลงด้วยนะคะเมื่อรับความรู้ในบาเลนอสด้วยตัวเองนะคะ ก็จากเมื่อก่อนใช้50ก็เหลือแค่25จาก25เหลือแค่10ถ้าต่ำกว่า10ก็เหลือแค่3นะคะ โอเคแล้วก็มีการปรับ ดำเนิน quest ก่อนหน้า quest ทั้งเรื่องของอาโทรักซิออนนะคะ สำหรับอาโรรักซิออนเนี่ยจะมี quest ก่อนหน้าใช่ไหมถือเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกสบายเมื่อสร้างตัวละคร season แล้วร่วมปาร์ตี้อาโทรักซิออนแล้วก็ไปดำเนิน quest นะคะนู่นนี่นั่นนะคะต่อจากนี้ไปเราไม่ต้อง ทำ quest แล้วนะคะเราสามารถจะเข้าอาโทรักซิออนได้เลยนะคะโดย ก็แล้วก็กำลังจะมีการ พัฒนาฟังก์ชันเข้าร่วมทาง UI นะคะก็คือเหมือนกับสามารถกดเข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องวิ่งไปที่ห้องหินโบราณอีกแล้วนะคะ แต่เพื่อป้องกันการเข้าสู่อาโทรักในระหว่างที่กำลังดำเนิน quest หลักในห้องหินโบราณอยู่ก็เลยจะมีการคงสภาพจำกัดเลเวลและเงื่อนไขที่จำเป็นเอาไว้อยู่นะคะก็คือ จะมีการจำกัดอยู่บางส่วนเพื่อป้องกันบางคนไม่รู้เรื่องอิโนอิเนะไปกดมั่วๆแล้ววิ่งเข้าไปอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ซึ่งพื้นที่ที่ถูกซ่อนของห้องหินโบราณก็เลยได้ปรากฏตัวขึ้นนะคะ โดยที่จะเข้าอาโทรักซิออนได้นะคะจะต้องมีเลเวล60ขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนของอาโทอ่ะมันไปอยู่ตรงส่วนห้องหินโบราณเนาะซึ่งก็แบบอย่างใครเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยก็จะแบบไม่รู้เรื่องนะคะซึ่งเข้าใจได้ ตอนนี้ก็คือสามารถเข้าอาโทรักซิออนทั้งหมดได้เลยผ่านทางประตูแห่งทาริเบโซมาเคียโดยไม่ต้องดำเนิน quest แล้วนะคะทุกคน โอ้ถ้าปรับแก้ไขอย่างนี้เดี๋ยวอนาคตแม่บ้านก็น่าอาจจะต้องทำคลิปใหม่เกี่ยวกับอาโทหรือเปล่าเนี่ยแต่แม่บ้านก็ไม่ได้ลงเลย อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือเงื่อนไขก็จะเหลือแค่เลเวล60นะคะแล้วก็ไม่ต้องทำ quest นะคะก็เข้าได้แต่ว่าถ้าแบบ quest ก็จะเป็นเหมือนตัวเลือกว่าใครอยากจะไปเก็บ quest ก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคต่อไปวิหารอาร์คมาสร้างพลังพังฮิสเทียนะคะมีทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีทางเข้าอยู่แต่ว่า คือมีทางเข้าอ่ะแต่ว่าไอ้พวกอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรไอ้กลมๆอ่ะเป็นตัวประตูวาร์ปเข้าไปก็ยังอยู่นะก็คืออันนี้เราก็ต้องไปดูกันว่า จุดซึ่งจุดทางเข้านะคะจะอยู่ตรงนี้ วิหารอาร์คมานะคะจะอยู่ข้างๆอยู่ประมาณทางขวาของนากาทะเลทรายนะคะแต่ว่าอยู่บนหัวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้แสวงบุญอยู่บนโหนดนี้นะเนี่ยคือวิ่งตรงขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะตำแหน่งทางเข้าสร้างพลังฮิสเทียนะคะจะอยู่ ทาง อยู่ทางซ้ายคุกฟีลาคูคืออยู่ตรงกลางระหว่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้แสวงบุญบริสุทธิ์โหนดนะคะแล้วก็อยู่นั่นแหละแต่ว่าอยู่ไปทางขวาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้แสวงบุญบริสุทธิ์แต่ จะอยู่ฝั่งซ้ายของคุกฟิลาคูเนาะแล้วมันอยู่ระหว่างกลางเลยนะคะจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะก็กดเข็มทิศวิ่งไป <laughs> ส่วน ไอ warp นะคะก็คือรู้สึกว่าจะยังมีอยู่นะคะ warp อะแต่ว่า เขาปรับเปลี่ยนให้เราไม่ต้องทำ quest แล้วนะคะเราสามารถเห็นแสงได้เลยซึ่งถ้าเป็นวิหารอาร์คมานนะคะอันนี้ต้องเปิด เอฟเฟกต์สูงด้วยนะก็คือต้องเปิดภาพสูงด้วยนะคะถ้าใครเล่นภาพต่ำจะไม่เห็นเอฟเฟกต์เนาะวิหารอาร์คมานนะคะจะไม่มีแสงเรืองแสงรอบๆลูกกลมๆนะแต่ฮิสเทียจะมีแสงสว่างสว่างรอบๆลูกกลมๆนะคะตอนนี้ก็คือไม่ต้องทำ quest แล้วเนาะก็คือสามารถวิ่งไปได้เลยนะจ๊ะ โอเคแล้วก็ ปรับเปลี่ยนกฎเกี่ยวกับพาหนะนะคะเปลี่ยนแปลงให้พาหนะไม่เสียชีวิตเมื่อเราเข้าไปในวิหารฮิสเทียและอาร์คมานนะคะแต่ว่า เปลี่ยนแปลงให้สามารถเรียกต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วก็คือให้สามารถเรียกพาหนะที่วิหารอาร์คมานและฮิสเทียได้นะคะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของประกาศนียบัตรนะคะการแปรรูปลดเงื่อนไขที่ต้องครอบครองความรู้ออกนะคะ โอ้แล้วก็มีการเพิ่ม quest ที่สามารถดำเนินได้ตัวกุละ1ครั้งนะคะหากมีความรู้ฝึกฝนคล่องแคล่วแต่ละชนิดนะคะ อ๋อ โอเคแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันยุติซีซั่นสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการสิ้นสุดการเข้าร่วมซีซั่นโดยไม่ต้องจบการศึกษาที่กำลังดำเนินอยู่ อ๋อ มีอย่างนี้ด้วยหรอ <laughs> ก็เป็นระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ยุติซีซั่นปัจจุบันแล้วต้องการเริ่มซีซั่นใหม่เนื่องจากเหตุผลที่ไม่ได้เชื่อมต่อเป็นเวลานาน หรือเป็นนักผจญภัยที่กลับมา จะสามารถใช้ฟังก์ชันยุติซีซั่นได้ที่บัตรซีซั่น เมื่อยุติซีซั่นแล้วจะมีหน้าต่างคำเตือนและหน้าต่างยืนยันปรากฏขึ้น เมื่อเรากดยุติซีซั่นนะคะ บัตรใช้งานตัวละครซีซั่นจะถูกใช้ เมื่อยุติซีซั่นอุปกรณ์ทูบัลล่าซีซั่นที่ครอบครองอยู่จะถูกเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ทั่วไป โอเค สรุปย่อง่ายๆนะคะ คือจะมีการเพิ่ม คำว่ายุติซีซั่นเข้าไป ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการยุติซีซั่นก็คือการออกจากเซิร์ฟซีซั่นนะคะ เพียงแต่ถ้าเรายุติซีซั่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำบัตร จบการศึกษาให้หมด ก็คือไม่ต้องทำบัตรผ่านซีซั่นที่อยู่บนหัว ให้หมดนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่แบบเราเบื่อเรารีบเราอะไรจริงๆ ซึ่ง เอาตรงๆแม่บ้านไม่ค่อยแนะนำยุติซีซั่นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งงงนะ ต้องแยกก่อนนะ ยุติซีซั่นกับจบการศึกษาไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันในที่นี้หมายถึงว่าเงื่อนไขการออกอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าถามแม่บ้านนะ ถ้าเราไม่รีบจริงๆนะคะ แนะนำให้จบการศึกษาดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เก็บของรางวัลให้ครบนะคะ เพราะว่า quest มันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ถ้าเรารีบจริงๆ แล้วเลยอย่างหรือเป็นผู้เล่นเก่าที่แบบเล่นหลายรอบแล้วแบบแม่บ้านอะแล้วมีของรอข้างนอกอยู่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ย หรือไม่สนใจของรางวัลที่ในซีซั่นจริงๆอะคือแบบฉันแค่จะมาทำ quest แป๊บเดียวฉันจะออกก็กดยุติซีซั่นก็ได้ก็คือจะได้ออกไปเลย แล้วก็แต่เหรียญเหลืออะไรก็คือได้ไม่ครบนะทุกคน อันนี้ก็สำหรับกรณีที่แบบรีบจริงๆ เบื่อแล้วไม่อยากอยู่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็จะมีจบการศึกษากับยุติซีซั่นนะคะ เพิ่มมาให้ปวดหัวแต่ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปแล้วก็ไปเรื่อยๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ สนับสนุนการเติบโต อันนี้อาวุธดวงดาวอัปเดตมาให้แล้วนะ คือสามารถเปลี่ยนเป็นโกดไอได้นะคะ อันที่แจกอะ่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปทำเป็นโกดไอก็สามารถเอาไปทำได้แล้วนะคะ โอเค โดยไปทำ quest กับเมรินโดรานะจ๊ะ โอเค ต่อไป เขารวมไอเทมหินดำแห่งการเริ่มต้นนะคะ ก็คือหินดำแห่งการเริ่มต้นที่เอาไว้ตีเกราะนารูกับอาวุธนารูนะคะ มัดรวมเป็นอันเดียวเลยนะคะ ไม่มีแยกเป็นอาวุธกับเกราะป้องกันแล้ว ก็จะมัดรวมเป็นอันเดียวกันไปเลยนะคะ เป็นหินดำแห่งการเริ่มต้นเลย ใช้ทั้งตีบวกอาวุธและเกราะป้องกันทีเดียวไปเลยจบๆนะจ๊ะ มีการปรับปรุงย้ายเครื่องแต่งกายที่เก็บไว้ในกระเป๋าสัมภาระไปไว้ที่กระเป๋าเพร์ลนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของเพิ่มผลกำไรของพื้นที่ล่านะคะ อันนี้ขออนุญาตพูดถึงทางที่เพอร์พิเขียนไว้นิดนึง ก็คือมีการปรับเพิ่มผลกำไรก็คือปรับให้เราได้ขยะเยอะขึ้นในพื้นที่ต่างๆต่อไปนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะอ่านให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็เพิ่มปรับการจำกัดพลังโจมตี soft cap ในทุกๆพื้นที่ให้เป็น 830 ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่า soft cap ของเขาในที่นี้คือมันเยอะขึ้นหรือน้อยลง แต่น่าจะน้อยลงนะคะ ก็คิดว่า แต่ว่าเขาเนี่ยก็คือจะทำให้เราอะตีมอนแรงขึ้นนะคะ อันนี้คือปรับ soft cap เยอะขึ้นในที่นี้ก็หมายถึงว่า AP DP เราอะยิ่งเยอะก็จะยิ่งตีมอนแรงขึ้น เพราะว่า soft cap มันขยับขึ้นนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ปรับ เลือดมอนด้วยเพื่อไม่ให้เราแบบตีทีเดียวตุยอ่ะแบบคือยังไงเราก็จะยังไม่ตีมอนทีเดียวตายอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็มองว่ามันก็โหดเกินเลยประมาณนี้นะคะ ในมุมมองของเผอบินเนาะแต่เดี๋ยวต้องไปลองก็อย่างวันนี้ก็มีการฟินล่างของแม่บ้านด้วยนะคะตายฟินตลอดไป <laughs> แล้วสรุปแม่บ้านก็ยังไม่ได้63นะคะ เพราะว่าเอ้ยไม่63 65แม่บ้านมัวแต่นั่งทำน้องนูเวอร์มังอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคมาดูกันว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้ขออนุญาตอ่านรวมๆนะคะ เพราะว่ามันมีหลายที่ ซึ่งทุกที่ที่จะอ่านต่อไปนี้คือปรับเพิ่มเรื่องขยะนะ ขยะจะหยอด drop เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ไปลองดูกันได้สำหรับใครที่ฟาร์มที่ไหนอยู่ ก็มีหลุมศพที่จมอยู่กับความคิดนะคะ แล้วก็หุบเขาโอลุนนะคะ ปรับขยะเพิ่มขึ้น แล้วก็ปรับการได้รับเข็มขัดเดโบด้วยนะคะ แล้วก็หุบเขาโอลุนโคมไฟม่วงนะคะ ปรับต่างหูด้วย แล้วก็ขยะเพิ่มขึ้นนะคะ ป่าแอชนะคะ เหมือนกันนะคะ ป่าแอชแบบโคมไฟม่วงก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ไกฟินชั้นใต้ดินหรือไกฟินล่างนะคะ เมืองแห่งผู้วายชนนะคะ แหล่งกบดานผู้ติดตามความมืดมิดนะคะ แผ่นดินยักษ์ตาเดียวโคมไฟม่วงนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ทั้งหมดมัดรวมให้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ปรับเพิ่มของเฉลยบอสกิลค่ะ ก็วันนี้มีการปรับต้องเรียกว่า buff บอสกิลละกันเนาะ ก็คือให้ได้ของเยอะขึ้น ให้ได้เงินเยอะขึ้น แต่บอสก็จะเลือดเยอะขึ้นด้วย แต่ก็โอเคนะคะ โอเค ก็จะมีปีศาจโคนยักษ์นะคะ ก็ปรับได้เงินเยอะขึ้นนะคะ ก็ปรับแล้วก็ได้รับเลือดเยอะขึ้น มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีบางส่วนด้วยนะคะ บอสเฟอริตด้วย พูทูรุมด้วย ทุกตัวเลย อันนี้ก็คืออ่านรวมๆให้เลย แล้วก็น้องคานด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ quest และความรู้นะคะ ปรับเปลี่ยน NPC รับ quest รายวันของแหล่งกบดานผู้ติดตามความมืดนะคะ ปรับไปให้คัดทาเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆแหล่งกบดานผู้ติดตามความมืดแทนนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณประมาณนี้ สงครามฐานและสงครามครอบครองนะคะ ปรับแก้ไขปัญหาที่ผลค่าปรับผู้ไม่เข้าร่วมไม่ถูกปรับใช้กับนักผจญภัยที่อยู่ในกิลด์หรือสหพันธ์ที่กำลังเข้าร่วมสงครามฐานหรือครอบครองในสถานการณ์เฉพาะนะคะ ต่อไปที่พักอาศัยมูสกานะคะ ชาวบ้านได้รับให้ ได้เริ่มอนุญาตให้นักผจญภัยซื้อที่พักอาศัยตามคำสั่งของคารินผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพิ่มให้สามารถซื้อบ้านสองหลังได้ในหมู่บ้านมูซาหรือมูกาเนี่ย นั่นจะเป็นมูสกามู <laughs> ขออ่านว่ามูสกาแล้วกันนะคะ ออกเสียงยากเหลือเกิน แล้วก็ buff silver ที่อูลูทีคานะคะ เอ้ย อูลูคีทา ก็มีการเพิ่ม NPC เข้าไปนะคะ ที่ชื่อเดมาทัวนะคะ สามารถไปซื้อ buff อะไรได้เลยนะคะ โอเค patch วันนี้นะคะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลยฟิวกิจกรรมคำอวยพรจากคามาซิลนะคะ พบกับร่างจำลองคามาซิลเด็กนะคะ ขณะทำการล่าก็คือเมื่อเราไปตีมอนนะคะ ถึงวันที่ 17 มกราคม 2567 เราก็จะได้เจอกับร่างจำลองคามาซิลเด็ก ก็คืออ้าวนึกว่าข้างคนนี้ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันวูซา ก็คือเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ มันจะปรากฏตัวขึ้น แล้วเมื่อเราไปคุยกับต้นคามาซิลเด็กนะคะ เราก็จะเสียกำลัง3นะคะ โดยจะได้รับ buff พองของคามาซิล2ชั่วโมง เพิ่มอัตราการ drop 20% ฟื้นฟูกำลังบวก2 เพิ่มปริมาณการบรรทุกของตลาดซื้อขายรวมบวก 4,000 เพิ่มน้ำหนักของสาวรับใช้ดูแลการซื้อขายบวก 1,000 เพิ่มน้ำหนักบรรทุกขณะการส่งสินค้าบวก 1,500 อันนี้เหมือนของสาย life skill มากกว่านะ แต่ก็มีเพิ่มอัตราการ drop item มาให้ด้วยนะคะก็ถ้าเจอก็อย่าลืมไปคุยแล้วกันนะ กิจกรรมต้องการภารกิจกิลเพียงอันเดียวกวาดล้างบอสกิลนะคะ ถึง 17 มกราคม 2567 เลย ภารกิจที่เข้าร่วมได้นะคะ อันนี้ก็คือหน่วยสมาชิกกิลหน้าใหม่จนถึงหัวหน้ากิลทุกคนนะคะ รับชิ้นส่วนใบอัญเชิญบอสด้วยจำนวนสูงสุดเข้าร่วมการกวาดล้างนะคะ สามารถอัญเชิญบอสได้ทันทีโดยเพียงทำแค่อันเดียวนะคะ ก็คือทำภารกิจกิลอันเดียวสามารถไปอัญเชิญบอสกิลได้เลยนะจ๊ะทุกคน กิจกรรม Black Desert อัลบั้มความทรงจำฉลองครบรอบ 6 ปีจ้า ก็วันครบรอบ 6 ปีของ Black Desert Server Asia หรือว่า Thai and Sea ก็จะมาถึงแล้วนะคะ เขาก็เลยมาชวนเชิญชวนเราไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โพสภาพ screenshot นะคะ ก็เราก็หารูปอะไรก็ได้ที่เป็นความทรงจำนะคะ ไปในทางหน้าเว็บไซต์ไปตรงเว็บบอร์ด screenshot วิดีโอหรือ fan art ในเวลากิจกรรมนะคะ อย่าลืมวงเล็บว่า ครบรอบ 6 ปีด้วยนะคะ โดยรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่ 10 คนจะได้รับกล่องสัญญาสาวรับใช้ใบนะคะ น้อง maid 1ตัว แล้วก็กล่องเลือกรับแห่ง 20 วันก็จะเป็นพวกพรคามาซิลหนังสือรับโอมูล 20 วันอะไรแบบนี้เนาะความทของช่าง 20 อัน แล้วก็นักเวสกอปปี้นะคะ ส่วนรางวัลเข้าร่วมนะคะ จะถูกมอบให้กับทุกคนเลย ก็ได้แก่ความสามารถของช่าง 5 อัน แล้วก็สเกตความทรงจำ3 อันนะจ๊ะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดติดตามมาแหละ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย